อ้าวไปตั้มหลังซะแล้ว เออ
I am
น้องตั้ม
81
ฮะ
81
เออไม่
ชัดแล้วแต่ชัดแล้วหญิงน้อยเรียกมาสิลูก
70 บ้าน
ไม่อยู่
แหมสะกิดจังเลยแล้วก็ไม่พูดเองซะด้วย สะกิดจังเลย ไหนลองเรียกดิ
ไอ้ใบเหรอ
เนี่ย
ไง ให้เรียกไงก็เรียกมาสิ
อะไร เรียกมาดิเอา
ไอ้ใบ
ใจเย็นก่อนนะคะคุณลุง
หญิงน้อยลองเรียกมันสิลูก
เดี๋ยว
ค่ะ
มาเรียกมาลูกกระเทวาลูก
มันชื่ออะไรได้เนี่ย
ชื่ออะไรกันแน่วะ
ลูกกระเทวาป่ะไม่ใช่
พี่ใบ
มาหรือยัง
พี่ใบจ้าได้ยินเสียงหญิงน้อยไหมมาตรงนี้เร็วไม่มีอะไรทำพี่ใบ
ไอ้ใบ ผู้ใหญ่เรียกไม่มา ไอ้ใบมาดิหญิงน้อยรอพี่เลย ไอ้เอ้ย
โอ้ย
ไอ้ใบ
หมันไส้นะกระทืบไปให้
เฮ้ยคุณหญิง คุณหญิง
นะ
คุณหญิงพอแล้วพอแล้วคุณหญิงพอ
ทำไม ฮะเรียกไม่อยากจะมา
คุณหญิงพอแล้ว
จัดการไปเลยคุณแม่
ฮะทั้งพ่อทั้งลูกเลย
คุณหญิงพอฉันจัดการเองไอ้โจ๊กถอดเสื้อลูกกูมา
ได้ครับ
ถอดออกมา
เอา
เอาเสื้อลูกกูคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
เสื้อคุณใหญ่มา
นี่เสื้อพระราชทานเขา
เข้าไป
ถอดมาไปไว้เข้าเสื้อคุณใหญ่ถอดมา
ตัวนี้
ไปไว้เข้า
ตัวนี้นี่
มึงจะลีลากันเอาเสื้อลูกกูคืนมานะ
เดี๋ยวคุณหญิงคุณหญิง ไม่เอานะคุณหญิงก็ใจเย็นก่อน
จะใจเย็นได้ไงครับคุณพี่
นี่มันพิการบ้าใบอะไรกับมันนักหนา
ก็ใช่ไงเป็นบ้าเป็นใบ้ ยังจะหันไปขโมยอีก
คุณหญิงแต่ฉันจัดการให้ได้เอง
นะ
โอ้ยมันโยนเสื้อกูทิ้งไม่เอาตังค์
นี่
ของมันบ้าเองไหมคุณใหญ่
นี่เสื้อพระราชทานนะมึงโยนทิ้งได้ไงเนี่ยไอ้ใบ หรือจะเป็นขโมยเหรอลูกฮะ ปู่ไม่เคยสอน
ไปจัดการ
ให้มึงขโมยของคนอื่นเขา ไอ้โจ๊ะ มึงก็เหมือนกัน กูสั่งห้ามไว้ยังไง ถ้าไม่จำเป็น อย่าขึ้นมาเหยียบบนเรือนใหญ่
ขอโทษครับ
พื้นที่ของมึง กระท่อมท้ายสวน ที่อยู่ของมึงสองคนพ่อลูก เสือขึ้นมาที่นี่ แล้วมาไม่มาเปล่ามึงทำให้พี่น้องจะฆ่ากันตาย
ขอโทษครับผมไม่คิดจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ
มึงจำกูไว้นะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่าให้ลูกมาเหยียบที่เรือนใหญ่อีกมิฉะนั้น บัวอ้อยใบตายแน่หมดหน้าที่มึงสองคนพ่อลูกแล้วไปกลับกระท่อมไป
หยุดเดี๋ยวนี้ ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
คุณหญิง
อะไรคะคุณพี่
พอแล้ว
คุณพี่เห็นไหม ลูกจะฆ่ากันตาย เพราะไอ้ใบ คุณพี่สั่งสอนแค่นี้มันจะไม่หลาบจำอะไร
คุณหญิง ตบหน้าสั่งสอนมันก็หลับจำแล้วก็มันเป็นบ้าบ้าจะเอาอะไรกับมันนักหนาแล้ว
ก็ใช่ไงเพราะเป็นบ้าใบพูดอะไรไปก็ไม่รู้ภาษีภาษาฮะ
นี่คุณหญิงเดี๋ยวคุณหญิงคุณหญิงอย่า
นี่เป็นขโมย
เอาคุณหญิงเดี๋ยว
แค่เป็นขโมยเป็นบ้าใบกูก็รังเกียจพอแล้วยังโตมาหน้าเสือกมันผัวกูอีก
ไม่เดี๋ยวคุณหญิง
นี่
พูดอะไรอ่ะต่อหน้าลูกเนี่ย
คุณพี่เพราะฉะนั้น ต้องสั่งสอนให้มันหลาบจำมากกว่านี้ คุณพี่ต้องเคี่ยนมัน เคี่ยนมันจนกว่าอีฉันจะพอใจ
คุณหญิง
จัดการได้ไหมคะ
ถึงกับเครียดมาเลยเหรอ
ใช่ ทำไม
ได้
ทำไม่ได้หรือไง
ได้ เดี๋ยวฉันทำให้คุณหญิงดูเอง ไปเอาไม้มา
นี่มันพ่อ
มานี่ ไอ้ใบ มานี่มาหาปู
จะทำอะไรพี่ใบเลยนะคะ
เครียดมันอะไร
มา
ไม่เอา
แม่
มานี่เลย
มันน้อยไปด้วยซ้ำ
ไม่ต้องเสือก มานี่ มานี่ไอ้ ไอ้ใบ ทำไมไม่ดังไม่ฟังเลย ฮะ ปู่เคยสั่งเคยสอนมึง อย่าเสอะมาบนเนื้อใหญ่มึงเข้ามาทำไม
มีแรงแค่นี้เหรอคะคุณพี่
มาไม่มาเปล่า มึงมาทำให้พี่น้องทะเลาะกันเขาจะฆ่ากันตายฆ่ากันตายเพราะมึงเนี่ยไป อย่ามาเสือก
เครียดมันอีก
ไอ้บ้า มึงจำไว้นะ กูจะไม่ทนกับมึงอีกต่อไปแล้ว วันนี้กู ออกยาราบนเทียน จะตีไม่ตายคามือไอ้ไว้ไอ้ไว้ไอ้ไว้
ตายแล้วค่ะ
ไอ้ไว้ ไว้ โจ้ ไอ้โจ้ มึงกล้าได้ยังไง มาห้ามกู
คุณพระไม่มีสิทธิ์ตีมันคุณพระไม่มีสิทธิ์ตีมันนี่
ทำไมอ่ะทำไมกูตีมันไม่ได้
ก็เพราะคุณพระไม่ใช่พ่อมันไง คุณพระไม่ใช่พ่อมัน ผมไม่โจ้เป็นพ่อมัน ใครไม่มันผิด คนที่จะตีมันได้ คือผมไม่โจ้คนเดียวเท่านั้น
เออ กูไม่ใช่พ่อมัน มึงเป็นพ่อมัน มึงตีสั่งสอนมันต่อหน้าคนอื่นดูดิตีมัน
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม กูบอกมึงแล้วใช่ไหม กูไม่ให้มึงมาที่นี่ มึงมาทำไมมึงไม่เคยเชื่อกูเลย มึงอวดดีไงมึงดื้อไง แล้วผลสุดท้ายเป็นไง เขาตีมึง มึงคิดว่ากูไม่เจ็บหรอกูเป็นพ่อมึงอะ กูเป็นพ่อมึงเนี่ย มันจะมีพ่อคนไหนวะที่จะเห็นลูกกูคนอื่นตีต่อหน้าต่อตาเนี่ยกูทนไม่ได้หรอก ยามดีก็ใช้ ยามป่วยไข้ไม่เคยรักษา มึงเห็นไหมใครยินดียินร้ายกับมึงบ้างมึงเห็นไหม เจ็บมากไม่รู้ มึงเจ็บ กูเป็นพ่อมึงเนี่ยกูเจ็บกว่ามึงเป็นร้อยเท่า แต่มึงจำไว้นะ กูจะยอมเจ็บวันนี้เป็นวันสุดท้าย อยู่ไปก็จะพาให้พี่น้องเขาฆ่ากันเปล่าๆลูก มึงมันตัวปัญหา คืนชีวิตให้กูเถอะไอ้ใบมึงยังมีชีวิตอยู่เลย
หญิงน้อยเข้ามาขวาง
หาอะไร หาเลย
พี่ใบ คุณลุงคุณป้า
น้อยมา
อย่าทำอะไรพี่ใบเลยนะ
วันนี้
พี่น้องขอร้องนะคะ
เออ
พี่ใบ
หญิงน้อย
คุณลุงผัวนะ
ลุกขึ้น
ออกไปหญิงน้อย
มา
คุณลุง
วันนี้
ยังอีก
จะทำอะไรพี่ใบเลยนะคะ
มึงจะเข้าไป
ตายแล้ว
ตรงนี้แหละ
นี่ อีฉันกำลังดูละครเรื่องอะไรอยู่คะเนี่ย อุ้ย
ต้องเข้าไปแล้ว
คนนั้นตีคนนี้ห้ามอุ้ยเดี๋ยวคนนู้นมาห้ามอุ้ยตายแล้ว หวาดเสียวเยี่ยวจะแตก นี่ไปไกลเลย
คุณหญิง พอแล้ว
อีฉันจะไม่ทนอีกแล้วนะ ทนมา10 กว่าปีแล้ว วันนี้จะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว คุณพี่ก็เห็นใช่ไหม ตั้งแต่มีมารหัวโขนที่เกิดมา มีแต่เรื่องวุ่นวาย พี่น้องจะฆ่ากันเองเพราะใคร ก็เพราะไอ้ตัวซวยเนี่ย
คุณหญิง
คุณพี่ต้องเลือก ถ้าคุณพี่ ยังเห็นความสำคัญของเมียของลูก ยังรักครอบครัวของเรา คุณพี่ต้องเลือก ว่าบ้านหลังนี้ จะมีครอบครัวเรา หรือจะมีคนอย่างนั้นอยู่ในบ้าน
คุณหญิง
เลือกได้ไหมคะ ถ้าเลือกได้ เลือก
ได้ คุณหญิงต้องการแบบนี้ใช่ไหม ได้ ไอ้ใบ มันคงถึงวาระของมึงแล้วลูก เจ็บไหม โกรธปู่ไหมลูก ใบ ตั้งแต่เล็กจนโต มึงถูกเขาลงแก มันหมูมันหมาตัวหนึ่ง มึงเจ็บแค่ไหน กูเจ็บกับมึงร้อยเท่าพันเท่ากูทนไม่ได้ ไปเอ้ย ไปตายเอาดาบหน้านะลูก ถ้าปู่ทำอะไรลงไป ขอให้มึงนึกถึงว่าที่ปู่ทำเพราะปู่รักมึงนะลูกนะ โชคดีลูก ไอ้โจ้ รีบไปเก็บเสื้อผ้า แล้วออกจากบ้านของกูไปซะ
คุณลุง
ถ้าตะวันตกดิน มึงสองตัว ยังไม่ออกจากบ้านกูแล้วก็ กูเจอที่ไหน กูฆ่ามึงแน่ไป
คุณลุง
หญิงน้อย
ใส่หัวไม่พ้นเลยทุย
เข้าบ้านเถอะ
พ่อทั้งลูก กระทืบนี่
พอแล้วคุณแม่ไปหญิงน้อยไป
เข้าบ้านให้หมด
ไป
อนิจจาน่าสงสารเจ้าโจกกับเจ้าใบ ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ ชีวิ ต ของ ไอ้ใบ เจ็บไหมลูก บาดแต่ ปางไหน กันแล้วหนอ ต้องครวญครำ น้ำตาคลอ สุดใจคอ ครวญใคร ผู้ขับไล่ ใส่ ส่ง ต่อไปก็คงจะลำบาก จะไปอยู่ไหน ใครจะรัก คงจะลำบาก แล้วไอ้ใบ ผมมาเล่นที่นี่ ไร พี่น้อง ศรราม คงต้อง หิว ตาย ไม่เป็นไรนะลูก
โจ พยายามปลอบใจเจ้าใบลูกชาย
ไม่เป็นไรลูก ใบอย่าโกรธปู่นะลูก ที่ปู่เขาทำเขาช่วยเราสองคนนะลูก